อาจารย์คะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ การออกแบบหรือว่าอะไรที่ทำให้เราไฮไลท์สำหรับผลงานชิ้นนี้
ผลงานชุดนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันโลกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเราที่เข้ามาร่วมกับงานนี้เราอยากให้งานคราฟต์มันเหมือนแบบ สืบทอดไปยังอนาคตนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยงานคราฟต์ที่มันดูเป็นวัฒนธรรมมากไทยมากเนี้ยคนรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกว่า มันห่างนะครับ ก็รู้สึกว่าเข้าถึงยากเสพยาก ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องราคาอย่างเดียว จะเป็นเรื่องของรูปแบบด้วยที่มันอาจจะไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา อันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะทำให้มันดูทันสมัยดู modern ดูเข้าถึงได้ง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือโลกทุกวันนี้เนี่ย เรา กำลังพูดถึงความยั่งยืนนะครับ ที่ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสังคมปัญหาอะไรต่างๆ เนี่ย เราก็อยากเอาคอนเทนต์ตรงนี้ มาใส่ไว้ในงานของเราด้วยครับ เพื่อให้คราฟต์เนี่ย ก็มีคุณค่าในอีกแบบหนึ่งมีส่วนร่วมกับความยั่งยืนของโลกเราด้วย
เทคนิคที่ใช้ในงานนี้เทคนิคอะไรคะ
เทคนิคที่ใช้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคเดียวกับการทำเครื่องเขินนะครับ ก็เป็นการ ลงรักปิดทองนะครับ แต่ว่าตัวหุ่นเองเนี่ยจะเป็นงานที่ สร้างด้วยวัสดุรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีหลากหลายอย่างนาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นเศษซากแหอวนที่เราไปร่วมกับมูลนิธิ EJF เอาซากแหอวนจากชาวประมงเนี่ยมาขึ้นรูปเป็นรูปลูกโลกนะครับ ก็จะมีหลายอย่างครับ มีจานรองแก้ว แล้วก็จะมีตัวที่ใส่กระดาษทิชชู่ ก็เป็นวัสดุรีไซเคิลอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน
นำมาต่อยอดเป็น
ใช่ พอได้รูปทรงแล้วเนี่ย เราก็ให้ศิลปินเนี่ยช่วย ทำสีทำลวดลายนะครับ ด้วยยางรัก ซึ่งยางรักเนี่ยก็จะเป็น วัสดุธรรมชาติที่มันมีสูตรผสมมา ถ่ายทอดมาตั้งแต่โบราณนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการเขียนลายทองปิดทองลงไป ทองนี่ก็เป็นทองคำเปลวนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคแท้ๆที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณเลย
การทำงานครั้งนี้นี่ทำงานร่วมกับคนที่เป็นผู้ผลิตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเราทำงานกับคนที่เป็น ศิลปินคนที่เป็น craftsmanship ตรงนี้เลย
เราได้เรียนรู้หรือว่าอะไรจากการทำงานร่วมกันไหมคะและอะไรในวิชาการ
ครับ เราก็เรียนรู้เรื่องของ เทคนิคว่าโหมันมีกรรมวิธีที่ซับซ้อนนะ แล้วก็เรียนรู้ว่าส่วนผสมต่างๆที่เขามาใช้เนี่ย มันเป็นภูมิปัญญา ที่เอาธรรมชาติเนี่ยมาทำงานนะครับ ก็คือจะไม่มีพวกสารเคมีเลย อันนี้คือถ้าเป็นของแท้จะเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งงานในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมีวิธีการที่ ทำให้เกิดลวดลายได้หลากหลายนะครับ อาจจะเป็นการพิมพ์ซิลสกรีนก็ได้พ่นสีก็ได้ ซึ่งมันมีความแบบ toxic อะมีความเป็นเคมีหน่อยแต่อันนี้คือภูมิปัญญาโบราณที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดค้นว่าทำยังไงลวดลายเหล่านี้จะอยู่ได้เป็นร้อยปี แล้วมันยังมีคุณสมบัติพิเศษอื่นๆที่ช่วย รักษาตัวหุ่นให้แบบว่ามีความทนทานอยู่ได้นานด้วย อันนี้ก็ทำให้เราทึ่งในภูมิปัญญาโบราณนะครับ
ว่าอะไรคือหัวใจของการออกแบบ
หัวใจของการออกแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยคือการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเรานะครับถ้าเรามอง เห็นอย่างเงี้ยเราก็ นี่มันคือลวดลายทองที่มันสวยงามใช่ไหมครับแต่พอเรามาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลวดลายต่างๆเนี่ยมันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมลพิษ เรื่องของขยะเรื่องของ สิ่งที่ มนุษย์ได้ ทิ้งเอาไว้ให้มันเป็นแบบเรียกว่าทำให้โลกแปดเปื้อน แต่ถ้าเรามองนี้มันเหมือนทองคำที่สวยงามเหมือนกับว่า โลกเรานี่บริโภคกันอย่างมีความสุข ดูผิวเผินคือเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้อยากให้ลองมาดูลวดลายใกล้ๆก็จะเห็นว่า มีเรื่องราวแบบนั้นอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ ทีนี้แต่ละตัวเนี่ยเราก็อยากจะบอกด้วยว่าไอ้ความที่เป็นทองเนี่ยมันก็ตีความหมายได้อย่างหนึ่งว่ารูปร่างภาพของขยะที่ดูเป็นทองเนี่ย มันแปลว่าเรา สามารถที่จะเอาขยะเหล่านี้ มากลับมามีคุณค่าได้อีกครั้ง มันเป็นการตีความแบบสองด้านว่าการบริโภคอย่างมีความสุข มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดเวลาเห็นภาพใกล้ๆแล้วแต่ละอย่างเนี่ยฟังก์ชันนาฬิกาเราก็จะพูดถึงเรื่องของเวลาใช่ไหมครับว่าเวลาที่มันดำเนินไปเนี่ย มันกำลังพาเราไปสู่ จุดจบหรือว่ามันเป็นเวลาแห่งการฟื้นฟูอันนี้คือสิ่งที่ เราพยายามจะตั้งคำถามกับคนที่มองมาที่งานนี้ หรือจานรองแก้วเองเนี่ยเราก็ตั้งชื่อว่าจานรองโลกนะครับ เหมือนทุกอย่างโลกเรารองรับอะ แล้วน้ำที่มันหยดจากแก้วลงมาเนี่ยเราก็มองว่ามันมาจากความร้อนมาจาก เหงื่อของโลกนะครับหรือว่าเป็นน้ำตาของโลกที่มันรินลงมาอยู่ในจานรองแก้วและจานรองแก้วเองเนี่ยก็ จะมี พื้นที่ตรงนี้ที่รองรับน้ำนะครับ เวลาที่แก้ววางเรียบร้อยเนี่ย แล้วน้ำมันออกมาเยอะมันก็จะท่วมทวีป ที่เราแบบ อยู่กันเนี่ยอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราบริโภคนะครับ หรือจะเป็น ที่เปิดขวด เราก็ตั้งชื่อว่าที่เปิดโลกนะครับ ฟังก์ชันของเขาก็อาจจะ มี magnet ที่เอาไว้ติดตู้เย็นเพื่อประดับได้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารก็คือ เราเนี่ย เป็นที่เปิดทรัพยากรใหม่ๆออกมาใช้ตลอดเวลาของใหม่ๆที่เรามีในธรรมชาติเนี่ยเราก็เปิดกันเพลิดเพลินนะครับแต่หลังจาก กินเสร็จบริโภคเสร็จเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนใจแล้วเราสนใจตอนเริ่มมากกว่ามันก็อาจจะทำให้เราละเลยทรัพยากรไป หรือ จะเป็นงานสุดท้ายที่พูดถึง ทิชชู่นะครับก็จะพูดถึงคำว่า ชำระโลกนะครับ ทิชชู่เนี่ยเราก็จะพูดถึงการใช้บริโภคของเราที่เหมือนการ ใช้ทิชชู่อะคิดว่ามันมีอยู่ตลอดใช้แล้วทิ้งแบบนี้ ลวดลายที่เราใช้ก็เลยเป็นลวดลายที่มันเป็น ขยะต่างๆประเภทต่างๆแล้วการเช็ดเนี่ยเราก็พูดถึงว่าพวกเราต้องช่วยกันเช็ดร่องรอยที่เราทำเลอะโลกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรอย จากการบริโภคหรือว่า รอยเท้าคาร์บอนก็คือ carbon footprint นะครับก็คือเอามา เช็ดให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือแนวคิดที่เราพยายามจะสื่อสารที่ อาจจะอาศัยความคราฟความสวยงามเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจนะครับแล้วก็ ลองตั้งคำถามกับลวดลายที่เขาพิจารณาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจึงเป็นลายเหล่านี้ก็จะได้กลับมาที่ความเป็นมนุษย์ว่าเรา ส่งผลกับโลกยังไงบ้างจริงๆโลกก็อาจจะไม่ได้ต้องการเรานะครับเพราะนั้นเราก็รักษาโลกไว้เพื่อพวกเราเองครับ
ค่ะท้ายนี้อาจารย์เชิญชวนให้ผู้ชมมาเที่ยวงาน
ครับก็ภายในงาน Craft Bangkok ปีนี้เนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการมี นักออกแบบหรือว่าศิลปินที่ทำงานคราฟต์แบบดีๆสวยๆแล้วก็มีการพัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันสนับสนุนให้ ผู้คนเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ทำงานแล้วก็มีรายได้มีอาชีพอะไรต่อเนื่องไปแล้วก็เป็นการช่วยในการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยแต่ผมเชื่อว่าเราไม่ได้ต้องซื้อเพราะว่าช่วยเหลือหรอกครับเพราะว่างานแต่ละอย่างที่เราเดินเดินดูอยู่เนี่ยมันก็น่าซื้อน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนคนไทยฝีมือไทยครับ ครับ ขอบคุณครับ